รีบรีวิว How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรีวิวกันก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtist กันด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้คือความรู้สึกสดๆร้อนๆหลังจากออกมาจากโรงภาพยนตร์เลยนะ เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้เกินความคาดหมายครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ live action ที่ทำออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆ อีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ เรื่องล่าสุดที่ไปดูก็คือ Stitch ซึ่งอย่างแรกที่เราควรจะพูดถึงกันเลยนะ คือการดำเนินเนื้อหาครับ เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยควรจะรู้เอาไว้คือ จะบอกว่ามัน spoil ไหมจะบอกว่ามันจะรีวิวไม่ spoil ไงท่านผู้ชม ในเมื่อเนื้อหาการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ย มันเหมือนในแอนิเมชันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ซึ่งถ้าเอาง่ายๆนะ คุณดูแอนิเมชันมายังไงอะฉบับภาพยนตร์มันก็อย่างนั้นเว้ย คือมันมีแค่ข้อแตกต่างหรือเสริมจุดนิดๆหน่อยๆแค่บางจุดเท่านั้น มันเหมือนขยายความของในแอนิเมชันเพิ่มขึ้นนิดนึง คือมันเพิ่มมาก็โอเคอะเพิ่มไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไร เพราะว่าในฉบับแอนิเมชันเนี่ย ความยาวมันอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบแปด นาทีนะครับ แต่พอมาเป็นฉบับ live action ฉบับนี้เนี่ย มีความยาวอยู่ที่ สอง ชั่วโมง ห้า นาทีนะครับ แล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมก็คือ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีท้ายเครดิตไหม เอาจริงๆอ่ะ มันมีนะ แต่ท้ายเครดิตมันโอมันไม่ได้ยาวอ่ะ ประมาณแค่ สาม วิแล้วก็ตัดจบเป็นพวกนักพากย์เลย มันเป็นท้ายเครดิตที่มันไม่ได้ปูสู่ภาคต่อไปอ่ะ มันเป็นท้ายเครดิตแค่ที่แบบเป็นการเปิดภาพมาเห็นรูปวาดของเขี้ยวกุดว่าว่างั้นงั้นอ่ะ คือพูดตรงๆเลยนะ ไม่ไม่ถือว่า spoil คือมันไม่มีอะไรอ่ะว่าง่ายๆ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่า How to Train Your Dragon ภาค สอง เนี่ยได้อนุมัติไฟเขียวภาคต่อแล้ว ซึ่งมีคิวเข้าฉายเนี่ยในตอนนี้ข่าวคร่าวๆนะครับ คือวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ถ้านับตั้งแต่วันนี้ก็คืออีก สอง ปีเต็มๆเลย ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าเฉยๆนะ สอง ปีนี้เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย โอ้โห ซี จี ไอ นี่แม่งโคตรสุดอะคือมังกรสถานที่ต่างๆ คือสถานที่มันอาจจะมีบางอย่างที่มันแบบสร้างขึ้นมาชั่วคราวถูกไหมแต่ทางด้านของมังกรเนี่ย มันคือ ซี จี ไอ ล้วนๆครับ แล้วต้องบอกเลยว่าโห ซี จี นี่ทำสวยมาก เขี้ยวกุดนี่เหมือนจริงมากแล้วโคตรน่ารักเลยนะเขี้ยวกุดอ่ะ เป็นแบบมันเป็นตัวเอกอยู่แล้วมันเป็น iconic ของ How to Train Your Dragon อ่ะ ซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆ มีความดื้อ มีความทะเล้น มีการแบบแสดงอารมณ์ต่างๆ ที่ออกจากสายตาของมังกรได้ดีอ่ะ คือทำออกมาได้ดีจริงๆนะผู้ชม แล้วก็ฉากแอคชั่นต่างๆ นานาเนี่ยที่แบบถ่ายทอดจากแอนิเมชันมาสู่ฉบับ live action ที่แบบ โอ้โห โคตรจะดีอ่ะ ผมโคตรรักแล้วโคตรที่จะแบบเออ ถ้า How to Train Your Dragon มันมีจริงๆ ในโลกของเราเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเหมือนในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เราควรจะพูดเนี่ยคือดราม่าในภาพยนตร์และดราม่าในนอกจอภาพยนตร์ครับผมขอพูดดราม่าในภาพยนตร์กันก่อน แล้วก็รู้อยู่ ดีกันอยู่แล้วนะว่าฮิคคัพเนี่ยเป็นลูกของสโตรอิซึ่งสโตรอิเนี่ยก็เป็นหัวหน้าเผ่าไวกิ้งซึ่งเขาแบบเขาเรียกว่าต้องแบกรับภาระมหาศาลซึ่งคนที่จะมาสืบทอดตำแหน่งเขาก็ต้องฮิคคัพลูกชายแท้ๆของเขาอยู่แล้วแหละซึ่งฮิคคัพก็เป็นคนเหมือนแบบไม่ค่อยเอาไหนเป็นคนขี้กลัวมังกรเออไม่เอาไหนว่าง่ายๆซึ่งหลายคนก็ดูถูกเขาแต่ในที่สุดแล้วเขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในตอนจบว่าเขาก็ถึงแม้เขาจะแปลกแยกหรือแตกต่างหรือไม่ได้เก่งเหมือนใครใครเขาแต่ก็เขาก็เก่งไปอีกเฉพาะด้านของเขาอ่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงในสังคมนะคือคุณอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นหรือคุณอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นคุณอาจจะไม่ชอบเหมือนคนอื่นก็คือมันเป็นความแตกต่างอ่ะแต่ความแตกต่างนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษและแตกต่างจากคนอื่นซะมากกว่าแล้วในจุดจุดนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเสียหรือข้ออะไรของคุณเลยขอแค่ไอ้จุดจุดนั้นที่คุณแตกต่างจากคนอื่นน่ะมันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอแล้วแค่นั้นเลยซึ่งฮิคคัพก็แสดงให้เราเห็นว่าเออถึงแม้เขาจะแตกต่างจากคนอื่นนะแต่เขาก็โชว์ศักยภาพที่แท้จริงให้คนอื่นได้เห็นว่าไอ้สิ่งที่เขาแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษมากกว่าคนอื่นนะครับทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้นำที่ไม่เหมือนใครของเบิร์กนั่นเองครับส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของดราม่านอกจอของนักแสดงนิโคลปาร์เกอร์ครับคนที่รับบทแอสทริกหรือทางด้านของนางเอกก็คือแฟนของฮิคคัพนั่นเองครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในฉบับของแอนิเมชันกับฉบับ live action เนี่ยโอ้โหหน้าตานี่แตกต่างกันอย่างคนละขั้วเลยบอกคนละคนกูยังเชื่อเลยซึ่งส่วนตัวถามว่าผมเนี่ยอคติกับเธอไหมผมไม่ได้อคติกับเธอขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบเธอกับเรเชลเซกเลอร์เนี่ยเรเชลเซกเลอร์เนี่ยมันปากแซบกว่ามากแล้วเรเชลเนี่ยค่อนข้างที่จะ ห่วยไม่ตรงปกสโนไวท์มากๆเลยคือแต่ทางด้านของนิโคลปาร์เกอร์เนี่ยหน้าตาเธอสวยนะแต่ติดแค่ทรงผมอย่างเดียวที่เป็นอารมณ์เหมือน dreadlock แบบถักๆกับผมหยักโศกอะท่านผู้ชมซึ่งมันเป็นทรงผมที่ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากฉบับโอ้โหแอนิเมชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละในแอนิเมชันคือแบบผมบลอนด์แบบโอ้โหสวยมากสลวยคือแบบโอ้โหกูหลงรักเลยกูเห็นในครั้งแรกใน How to Train Your Dragon ฉบับแอนิเมชันแต่พอมาเป็นภาพยนตร์แบบฉากเปิดตัวแรกของเธอเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าผมเธอเป็นผมบลอนด์แล้วสลวยกว่านี้นะฉากเปิดตัวครั้งแรกจะเป็นอะไรที่ impact มากพอมาเป็นแบบผม dreadlock เนี่ยมันรู้สึกว่ามันขัดหูขัดตามันดูผมมันแข็งๆไม่หน่อยอ่ะซึ่งมันแปลกจากแอนิเมชันมากๆซึ่งหน้าตาเธอผ่านอะไรเธอผ่านหมดยกเว้นผมอย่างเดียวเลยอย่าหาว่าผมบูลลี่เลยนะผมรู้สึกว่าเออผู้กำกับเขาก็บอกอะว่าไม่อยากจะทำเหมือนแอนิเมชัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากแต่ก็แบบมันก็ขัดใจอะเราดูไตรภาค How to Train Your Dragon Animation มาแล้วอะเราติดภาพติดภาพที่แบบแอสทิกแบบสวยมากผมบลอนด์อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนขาวซึ่งทางด้านของนิโคลปาร์เกอร์เธอก็ออกเธอก็ไม่ได้ผิวเข้มแบบแบบออกแทนๆผิวคล้ำๆแบบกึ่งๆอ่ะเป็นผิวคนแบบปานกลางธรรมดาทั่วไปนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็ ติดณจุดจุดนี้นิดหน่อยนะ แล้วทางด้านของนักแสดงอย่างนิโคลปาร์เกอร์เนี่ยก็มีออกมาแบบแถลงตอบโต้สื่อด้วยนะ บอกว่าเธอไม่แคร์หรอกไอ้คนที่บูลลี่เธอไอ้คนที่ที่ด่าเธอไม่อยากดูก็เรื่องของมึงสิกูไม่ได้ง้อให้ดูอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งมันก็ทำให้แบบมันเสียงแตกไปสองฝั่งอย่างฝั่งแรกก็คือไม่เห็นด้วยกับเธอการที่เธอเนี่ยมาพูดกับแฟนคลับแบบนี้อาจจะทำให้เธอโดนทัวร์ลงเหมือนเรเชลเซกเลอร์บักสโนไวท์หรือเปล่า แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเธอเนี่ยออกมาตอบโต้แบบไม่ได้รุนแรงมากนัก ถือว่าตอบโต้โอเคแล้ว อารมณ์แบบเราเจอคนที่ด่าเราคนที่เขาไม่อยากดูเราอ่ะ ต่อให้มึงพูดดีๆกับเขาอ่ะเขาก็ไม่ไปดูภาพยนตร์มึงในโรงหนังอยู่ดีถูกปะฉะนั้นมึงจะไปแคร์ทำไม มึงก็แค่แคร์คนที่มึงควรแคร์ก็พอ ส่วนไอ้ไอ้คนกลุ่มที่เขาบูลลี่มึง มึงก็พูดจาไม่ดีมันไปเถอะ ไม่ต้องแคร์มัน ซึ่งส่วนตัวผมเฉยๆกันนะจุดจุดนี้นะ เพราะว่าทางด้านของดราม่าของทางด้านของนักแสดงนิโคลปาร์เกอร์ที่รับบทแอสทริกเนี่ย มันไม่ได้หนักหนาเท่าเรเชลเซกเลอร์ที่รับบทสโนไวท์นะครับ แต่ว่าถ้าจะพูดเกี่ยวกับนักแสดงที่ผมคิดว่าน่าจะตรงปกมากที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นทางด้านของ Gerrard Butler ครับ ผู้ที่รับบทสโตอิกครับผม ซึ่งในฉบับ Live Action เนี่ย พี่แกเนี่ยคือผู้ให้เสียงพากย์สโตอิกนะครับ ซึ่งโอ้โห มึงเอ้ยน่าเสียงให้ว่าเหมือนแล้วนะ พี่ก็คือคนเดียวกันแหละ เป็นคนให้เสียงในฉบับแอนิเมชันส่วนฉบับ Live Action พี่แกก็เป็นคนเล่นเองแม่งซะเลย ซึ่งเหมือนและแสดงได้ดีออกมามากๆ ผมรู้สึกว่าพี่แกน่าจะเป็นตัวละครที่ทำออกมาได้ดีและตรงปกมากที่สุดแล้วแหละ พอพูดถึงสโตอิกเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงพวกเผ่าไวกิ้งเนาะ มันจะมีความ woke ที่ซ่อนอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง How to Train Your Dragon ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ และในภาพยนตร์เนี่ยมันพยายามจะให้กล้องเนี่ยมันซูมบุคคลบุคคลนั้นบ่อยด้วย ผมจับผิดซูมหลายครั้งเลย คือทางด้านของคนผิวสีที่เป็นไวกิ้งครับ ผมรู้สึกแปลกใจมาก ผมคิดในใจแล้วว่าเฮ้ย คนไวกิ้งจริงๆมันมีคนผิวสีเหรอวะ ส่วนมากเราเห็นถ้าจำไม่ผิดในแอนิเมชันกูเห็นแต่คนขาวนะ กูไม่เคยเห็นคนผิวสีหรือคนผิวดำที่เป็นไวกิ้งเลย พอผมไป search เน็ตและหาข้อมูลมาแล้วเนี่ย ตามตำนานและสิ่งที่ค้นพบในประวัติศาสตร์โบราณคดี หรือรวมถึงพันธุกรรมของชาวไวกิ้งเลยนะ ไม่มีคนผิวสีครับ แล้วถ้าถามว่าคนผิวสีมาจากไหนก็คือเป็นการตีความบทใหม่ขึ้นมา เพื่อเป็นการเหมือนสนับสนุนต่างๆนานา ซึ่งในหลักความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ หรือหลักฐานต่างๆนานาไวกิ้งไม่มีคนที่เป็นผิวสีนะครับ ขอเน้นย้ำเอาไว้เลย ซึ่งจุดๆนี้เนี่ยมันมีมาแทรกแบบแทรกเสริมเข้ามา แต่ว่าทางด้านของตัวละครไวกิ้งเนี่ยมันไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรขนาดนั้น เราเลยไม่ได้แบบจะสนใจอะไรมันขนาดนั้นแหละ แต่ผมรู้รู้สึกว่ากล้องเนี่ยพยายามจะจับภาพแล้วให้ทางด้านของคนผิวสีเนี่ยมีหน้ามีตาในบางจังหวะนะ แต่ส่วนตัวผมก็แบบมองๆข้ามมันไปไง เพราะตัวละครนั้นไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนัก มันแค่โผล่มาให้เราเห็น แล้วมันก็ผ่านไปแค่นั้นน่ะท่านผู้ชม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครของพวกเพื่อนๆของฮิคคัพแล้วก็แอสทริกนะไม่ว่าจะเป็นฟริสเล็กทัฟนัทหรือรับนัทไอ้ฝาแฝดขี้ก้างเออไอ้คู่นี้นี่ก็มีดราม่าเหมือนกันที่ปกติมันจะเป็นฝาแฝดขี้ก้างนะแบบผอมแห้งแรงน้อยแต่พอในฉบับเนี้ยไอ้คู่แฝดตัวผู้หญิงเนี่ย เป็นคนเขาเรียกว่าเรียกว่าอ้วนแล้วกันถ้าพูดตรงๆเป็นคนอ้วน ซึ่งมันผิดหลักจากในแอนิเมชันที่เป็นคนที่กุ้งแห้ง แต่ก็ไม่เป็นไร คนต่อมาก็จะเป็น Snotlout อ่าคนนี้ที่เป็นพ่อหนุ่มขี้เอ็กปากมากซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็คือจุดที่ภาพยนตร์ผมรู้สึกว่าน่าจะขยายปมตัวละครเขามากนะเกี่ยวกับทางด้านของพ่อเขาซึ่งพ่อเขาดูเหมือนแรกๆจะไม่ค่อยเห็นหัวหรือเห็นค่าอะไรในตัวเขาสักเท่าไหร่แต่พอท้ายๆเรื่องเขาก็ได้พิสูจน์ตนเองได้เห็นว่าเขาก็เป็นลูกชายคนหนึ่งที่แบบพยายามเต็มที่แสดงให้พ่อได้เห็นว่าเขาก็มีดีนะซึ่งสุดท้ายท้ายสุดพ่อเขาก็ยอมรับในตัวเขานะครับสำหรับ Snock Aloud โอ้ชื่อนี้อ่านยากจริงๆซึ่งตัวละครนี้ก็เสริมๆกันมานิดๆหน่อยๆนะแต่ถ้าถามส่วนตัวผมระหว่าง Stitch กับทางด้านของ How to Train Your Dragon เนี่ย Live Action ที่มีทั้งตัวหลักไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวกุดหรือว่าสติชถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วนะมันดีดีเสียต่างกันจุดดีของสติชเนี่ยคือเนื้อเรื่องที่มันแตกต่างจากแอนิเมชันมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความแตกต่างแล้วแบบเรามีตื่นเต้นในบางจุดมันมีความไม่เหมือนอ่ะมันทำให้เรารู้สึกไม่จำเจแต่ทางด้าน How to Train Your Dragon เนี่ยมันเหมือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่แค่เพิ่มเติมบางฉากเข้ามามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับ How to Train Your Dragon ขนาดนั้นแต่ตัดมาที่สติชเนี่ยมันมีอะไรที่ให้เราแบบรู้สึกว่าเออมันแปลกใหม่ดีนะ แต่จุดดีที่ผมมองว่าผมชอบของ How to Train Your Dragon คือเขี้ยวกุดเนี่ยมีบทบาทเยอะมากคือสติชใน Live Action เนี่ยมันก็เป็นตัวหลักแหละแต่ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เห็นสติชมากขนาดนั้นแต่พอตัดมาที่เขี้ยวกุดโอ้โหเราเห็นเขี้ยวกุดแบบจนรู้สึกว่าเออแม่งอิ่มใจเลยอ่ะมันอิ่มเอมจัดๆอ่ะซึ่งนี่เป็นข้อดีที่ผมแบบมันดีเสียต่างกันนะแต่โดยรวมแล้วทั้งคู่ก็เป็นภาพยนตร์ live action ที่ทำออกมาได้ดีมากทีเดียวส่วนไอ้บักสโนไวท์นี่โอ้โหฝังขุดหลุมแม่งไปได้เลยห่วยที่สุดเท่าที่เคยมีมาไหนข่าวที่มันจะเข้าทางด้านของ Disney Plus เนี่ยโอ้ยใครจะไปดูมึงกูอ่ะคนนึงไม่ดูอ่ะเออแต่กูก็ไปดูในโรงนี่หว่า แล้วก็อีกเกร็ดความรู้หนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้ว่าทางด้านของคริสแซนเดอร์เนี่ย คนนี้เนี่ยเขาคือผู้กำกับของ How to Train Your Dragon ฉบับแอนิเมชันนะครับแล้วพี่แกเนี่ยคือผู้ให้เสียงพากย์ Stitch ฉบับแอนิเมชันรวมถึงฉบับ Live Action ที่เพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์กันไปด้วยครับถือว่าพี่แกเนี่ยเป็นทั้งผู้กำกับเป็นผู้เขียนบทเป็นผู้ที่ให้เสียงพากย์โอ้โหพี่แกนี่มากมากมายความสามารถนะหลากหลายความสามารถจริงๆต้องยก เอ็ม วี พี ทางด้านของณเรื่องนี้เนี่ยให้คริสเซนเดอร์เลยนะครับ ผมหลากคิดเห็นกันอย่างไรกับ How to Train Your Dragon สนุกกันไหมหรือคิดเห็นเพิ่มเติมกันอย่างไรกับดราม่าต่างๆนานาก็สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างจุใจเลยนะครับผมพูดผิดพลาดประการใดไม่ถูกต้องตรงไหนไม่ถูกต้องใจใครก็ขอโทษในหน้าที่นี้ก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ